สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราจะมาแจกบ้านติดริมทะเล น่ารักเวอร์เลยทุกคน ไอดีนี่เป็นของคนอื่นนะไม่ใช่ของเอดมินของคนอื่นเอามาแจกบ้าง แบ่งปันต่ออ้าวไม่ว่ากันนะเอาทุกคนใครยังไม่ได้ติดตามก็ติดตามช่องของเราด้วยจะไม่พลาดไอดีมากมายน่ารักน่ารักมาฝาก เออเออทุกคนเออเดี๋ยวจะบอกว่าเออทุกคนถ้าอยากได้ดีมากมายน่ารักอ่ะก็ ไปติดตามช่องที่เราเปิดไมค์ด้วยนะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ให้ ให้ทุกคนเอาไปเอา ไอ ดี เลย อ่ะโอเคมาดู ไอ ดี นี้ดีกว่า นี่ไง ไอ ดี อ่ะ เอาอะไรมาจดไว้กดดาวน์โหลด ต้องรอสักครู่ ก็ประมาณหนึ่งร้อยเมตรใกล้ๆนี่เองสองร้อยเมตรเออ อ่ะโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อือหือ ใกล้ๆนี่เองแล้วก็บ้านนี้แก้ไขไม่ได้นะ น่าเสียดายจังเลย ดูสิอือหือ เออแบบว่าก็น่ารักดีอะแต่มันเล็กแต่แบบว่าเออน่ารักอะเออถ้าใครชอบบ้านเล็กๆแบบว่าอยู่คนเดียวไม่เกี่ยวกับใครก็ เอาไปเลยจัดไปเลยนะนี่นี่นี่ถ้าดูอย่างนี้โคตรน่ารักเลยอะ ดูสิเออ ก็สีหลังคานี่ก็โอเคนะทุกคน อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเราลองปรับสีหลังคาก่อน เออเออนี่สว่าง เออเออเบอร์สาม เบอร์สี่ เออเบอร์ห้าเบอร์หกเบอร์เจ็ด เอาเอาเบอร์อะไรเอาเบอร์สี่เนี่ยเออเบอร์สี่ดีกว่าเออสว่างเลยอือหือ น่ารักดีนะไปดูสิ ว่าดูข้างนอกแล้วไปดูข้างในดีกว่า อ้าวอันนี้ไม่ใช่ทางเข้านี่ทางเข้านี่ว่า อันนั้น ชั้นเดียวหรือว่าสอง ทำเนี่ย อ้าวดูบันไดเขาขึ้นสิ ขอขึ้นบ้านหน่อย อืม หลังนี้น่ารักเวอร์เลยอ่ะ อืม เดินดูรอบๆบ้านก่อน ก็ อือหือดูหน้าทะเลดิ โอ้โหเก่งยังเลย อ๋อ เป็นบ้านเดียวนะ อ่าเป็นบ้านนะเป็นร้านอาหารเนี่ย ไม่ใช่บ้านนะเป็นร้านอาหารแน่ๆเออ อ่ะดูดิโอ้โหหน้าต่างเขาทำน่ารักเวอร์เลยอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อนี่ทางเข้าเหรอ อ่ะ อ่ะมีแค่นี้เหรอ เอาไปทำ เอาไปทำอะไรดีเนี่ย อ่ะ หมดแล้วสิ เอาไปทำอะไรเอ่ย น่าจะทำชั้นล่างด้วยไม่ทำเลยนะ อ่ะ ดูได้เลย เอาเอามาฟังนี้ดีกว่า โอ้โหน่ารักน่ารักเว้ยเลยถ้าเป็นอย่างเงี้ย อ่ะตอนนี้เราจะมาสอนทุกคนทำหน้าปกช่อง YouTube ของเรานะ เดี๋ยว อ่ะเอาแค่นี้อ่ะเออ แค่นี้ก็น่ารักแล้วอ่ะ ขายสกินนี่เลย หมดละ ไม่ยาก อ่ะต่อมาเราก็ถ่าย intro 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 ก็ ไม่ยากนะมันก็แบบว่าเออมันง่ายแต่เราต้องเอาจังหวะมันก่อนทีเดียว เอาลูกออกมาดีกว่า เออเอาเอาแบบนี้ อ้าวชนอะไรเนี่ยโอ้ชนมา อ่าอ่าเอาวันนี้นี่ให้มันอยู่ตรงกลาง โอเค เราขยับ โอเค อ่ะเราไทย หน้าปกช่อง YouTube ของเราอ่ะหนึ่งสองสามไทยละ อ่ะเราค่อยค่อยๆลื่นให้มัน smooth อย่างนี้ค่อยค่อยๆลื่นให้มัน smooth อย่างนี้ให้มันดูไปเออน่ารักเวอร์เลยอ่ะ อ่ะ ก็ประมาณนี้เราต้องขยับไปฝั่งนู้นก่อนให้มันดูหน้าริมทะเล ให้แบบว่าดูริมทะเลก่อน แบบว่ามันดูมาฝั่งนี้ก่อนมันแบบว่าเออน่ารักอ่ะนะ ถ้ามันดูมาฝั่งนี้มันน่ารักดี ถ้าไปฝั่งนู้นก่อนไม่มันไม่น่ารัก อืมนี่ก็ประมาณนี้โอ้โห เราต้อง ขยับออกมาประมาณนี้ เออให้ทุกคนเห็นแล้วเอออยากเข้ามาอยากเข้ามาอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันน่ารักดีอ่ะนี่คือทำ intro นะทุกคน อ่ะ ก็เราค่อยๆเงยขึ้นเงยขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้น อ่ะก็ เสร็จ เสร็จแล้วไม่มีอะไรยากเลยง่าย เป็นไงบ้างทุกคน ตอนนี้เราก็ มาสอนทุกคนเออทำหน้าปก YouTube ของเราแล้วก็ถ่าย intro ไปด้วยนะ ก็ ทุกคนอย่าลืมให้กำลังใจให้เราด้วยเดี๋ยวเราจะทำคลิปต่อๆไป แล้วก็ถ้าทุกคนอยากได้ท่าเต้นเออเดี๋ยวเราจะมา เราเราเราเคยดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งท่าเต้นถ้าทุกคนอยากได้ก็ไปทำตามนะเพราะว่าช่องของเราก็สอนเหมือนกัน แต่เราเอา iPhone ทำเนี่ยมันไม่ได้ไม่มีท่าเต้นทำโชว์ให้ดูเลยถ้าทุกคน โทรศัพท์ vivo Oppo Samsung นี่มันทำได้แต่นี้เป็นของ iPhone มันทำไม่ได้นะก็เลยไม่ได้กดให้ดูแต่เราก็ ก็ทำสอนไปแล้วนะเออสอนไปแล้วก็ทุกคนมาไปดูคลิป เอ่อก่อนหน้านี้เออนะไปไปหาดูเอาในช่องของเราแหละ ว่าเอ่อทำ ทำเอ่อท่าเต้นเออ ท่าเต้นท่าเต้นก็ทำยังไงเราต้องติดตั้ง เราต้องดาวน์โหลดจากในลิงก์ของของเราถ้าทุกคนไปดาวน์โหลดใน Play Store มาเนี่ยมันก็ไม่ได้ นะ เพราะ ว่า ไม่รู้อ่ะเพราะว่าทุกคนต้อง ต้องต้องนี่ไงต้องทำที่เราบอกเออนะถ้าทุกคนไม่ทำตามเราไปดาวน์โหลดใน เอ่อ Play Store มาไม่มีแน่นอนไม่มีแน่นอนแต่ทุกคนก็ต้องลบเกมมันเก่าก่อน นะแต่เห็นเอ่อเพื่อนเพื่อน บางคนเขาก็ ทำไม่ได้นะบางคนก็ทำได้ก็พยายามหน่อย นะ น่าจะทุกคนไม่เข้าใจบ้างก็เลยทำไม่ได้ แต่ บางคนเขาก็เข้าใจเขาก็ทำได้ขนาดเอ็ดมินเอ็ดมินไปอยู่ต่างประเทศเอ็ดมินทำตามต่างประเทศเอ็ดมินทำได้ทำไมทุกคนทำไม่ได้ นะก็ฝากบอกด้วยนะ นะเพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยมีท่าเต้นข้อไม้ข้อมือเพราะว่ามันมีท่าเต้นสิบห้าข้อไม้ข้อมือสิบห้า นะ อยากให้ทุกคนเหมือน ให้ทุกคนมีเหมือนเอ็ดมินนะเออนะ อ่ะโอเคก็ขอบคุณมากเลยแค่นี้แหละบ๊ายบายรักทุกคนนะเดี๋ยวพบกันใหม่